สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กับเกม konosuba Fantastic Days กันอีกแล้วครับผมก็คราวที่เราไปนะครับเราเปิดหาคุณลุงคนหนึ่งไปนะครับผมซึ่งผลประกอบการก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดไว้นะครับเพราะว่าหลังไมค์ไปผมก็ไปเก็บเพชรและไปเปิดหาลุงเขาต่อแต่ลุงเขาก็ไม่ออกให้ผมซะอย่างนั้นนะครับ
パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れれば。
ก็เลยทำให้ผมไม่ได้ลุงเขามาใน AD นี้นะครับผมก็ เนี่ย ทำไมเนาะทำไมไม่มา ที่แบบ คือก็ไม่รู้นะว่าจะ rerun อีกทีเมื่อไหร่แต่มันน่าจะนานแบบนานมากๆเลยล่ะนะผมเชื่อว่าน่าจะนานมากๆเลยนะครับผมกับคุณลุงคนนี้ที่จะ rerun มาในอนาคตนะเนาะเพราะว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นฟูนิฟุระกับโดรันโกะเนี่ยยังไม่ rerun มาเลยนะครับผมซึ่งในวันนี้มีตู้กาชาใหม่เข้ามานะครับผม นั่นคือตู้กาชาของแคริสชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร limit นะครับใครไม่เปิดหาก็พลาดแหละใช่ ก็มาแค่ช่วงเวลาช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปยาวๆเลยนะครับผมก็อ่าน skill กันดีกว่าเนาะ แคริสชุดว่ายน้ำตัวนี้เนี่ย skill แรกคือตีหมู่นะครับผมธาตุมืดแล้วก็จะทำให้ลด cooldown skill ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ skill 2ก็ตีหมู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรู ทุกตัว reverberation อีกแล้วไอเอฟเฟกต์ reverberation มันทำอะไรได้วะคือ ถ้าเกมนี้มันแบบมันมี tutorial สอนเอฟเฟกต์ต่างๆมันจะดีมากเลยนะเว้ยแต่มันไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าไอ้ reverberation นี่คือทำอะไรได้นะแต่ก็ ไม่รู้อะเดี๋ยวถ้าเปิดมาได้นะผมจะเอามาลอง test ดูเลยละกันนะเปิดได้เดี๋ยวเอาไปลองตีให้ดูเลยอะอัตราออกอยู่ที่ 1% ปะ อยู่ไหนเอ่ย1% จริงๆนะครับผมมองว่าตัวนี้เก่งนะครับผมตรงที่สามารถ re cooldown skill ให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับแล้วก็เป็นตัวละครธาตุมืดที่ตีหมู่เก่งพอสมควรเลยก็น่าสนใจมากนะครับตัวนี้ก็หวังว่าในคลิปนี้เราจะเปิดได้แคริสเธอมานะครับเพราะว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้เนี่ย โคโนซุบะแม่งทำให้ผมเกลือยับเลยนะครับแม่งไม่ได้เลยนะช่วงนี้เนี่ยอะ assist ก่อนเลยละกันเนาะ โอเคข้ามนะครับ เราก็จะไปกันอย่างรวดเร็วเลยดีกว่านะครับผม5ตัวฟรี2ตัว โอเค
ようこそ
เราจะไปแบบ speed นะครับผมแบบรวดเร็วทันใจ
冒険者ギルドへ。
เราจะไม่มีมัวรีรออะไรเนาะ
ようこそ
โอเค
冒険者ギルドへ。
ต่อไปตัวการันตี3ดาวมันก็4ดาวได้แหละนะครับ
このスバ。
แต่น่าจะ4ดาวนะ แล้วผมน่าจะได้มา3ดาวมี1ตัว4ดาวมี2โอเคก็ ลุ้น4ดาวดีกว่าว่า4ดาวผมจะได้ตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า4ดาวตอนนี้เนี่ย
パーティーメンバーの募集は
ผมค่อนข้างพลาดเยอะแล้วแหละใช่เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายเดือนเนี่ยกูเกลือยาวๆเลยนะครับก็ทำให้ผมมี4ดาวที่ผมยังไม่เคยมีเพิ่มขึ้นหลายตัวเลยนะครับผมก็หวังว่า2ตัวนี้จะให้ผมได้ตัวใหม่นะฮะ
このスバ。パーティーメンバーの募集は
ลุ้นกันดีกว่าตัวแรก
このそばいらっしゃい。
เอ้ย
ちょうどいい。
たりの商品があるのだ。
ตอนแรกจะบ่นว่าเวอร์เนียผมมีทุกตัวใช่กำลังจะบ่นแล้วว่าเวอร์เนียกูมีทุกตัวแล้วแต่พอเห็นใส่ชุดผ้ากันเปื้อนปุ๊บเอ้า เวอร์เนียมีฟอร์มนี้ด้วยเหรอวะมันมีร่างใส่ชุดผ้ากันเปื้อนด้วยเหรอวะก็ตัวใหม่นะครับตัวนี้โอเค เพิ่งเคยเห็นจำไม่ได้ว่ามีด้วย แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมผมยังไม่เคยได้เขานะครับ ก็นึกว่าตัวเองมีครบทุกตัวแล้วนะเวอร์เนีย
ポンコツ亭主め、
ตีเดี่ยวทำให้ศัตรูติด debuff
どれだけ体に教えたら気が済むというのだ。
ทำให้ก็เพิ่มหลอนติดเพื่อนโอเคก็ดี อันนี้ทำให้ลด ก่อต้านทาน อ่าฮะ อ๋อไม่ใช่ดิกัน debuff หนึ่งครั้งให้เพื่อนทุกคน10 วิดีวะเป็นตัวละคร support เพื่อนเนี่ยนี่ก็เรียนตีให้เพื่อนใช่ปะ ใช่เรียนตีให้เพื่อนสร้างเกาะต้านทานสถานะหนึ่งครั้งให้เพื่อนว่าดีวะเฮ้ยวันนี้เปิดมาก็ดีแล้วว่ะเวอร์เนีย นี่
このスバ
แปลกใจมากเลยวะ โอเค ตอนแรกก็คิดว่าผมมีเขาครบทุกตัวนะเวอร์เนียเพราะว่าผมแม่งได้เขาครบทุกฟอร์มอะตั้งแต่เกมเปิดอะ หรือตั้งแต่ตัวละครเขาเข้ามาสิ
ステータスの持ち主です。カジノって
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใครก็ได้ช่วยผมหน่อยพาเจ้าหญิงอลิสออกจากคาสิโนทีเพราะว่าผมมีเธอตันแล้วนะครับ มีตู้อะไรให้เปิดบ้างเอ่ยตู้การันตี4ดาวlimited ป่ะใช่การันตี swimming suit แล้วก็มีตู้นี้ rerun มานะครับตู้ swimming suit เนาะ ก็ถ้าใครอยากได้เวอร์เนียชุดว่ายน้ำกับ มีอาหรือเอมมี่ชุดว่ายน้ำเนี่ยก็เปิดหาได้นะครับก็ผมไม่เปิดหรอกเพราะว่า เชยผมเชยกับตู้นี้มากเลยนะครับผมมาเปิดหาแคลิสดีกว่าเพราะว่าแคลิสมันเก่งกว่าเยอะเลยนะครับผมอ่ะ เปิดกันด้วยจำนวนเพชร2 multi ก็คือ 6,000 เพชรนั่นเองนะครับก็หวังว่าเราจะได้เธอมาในคลิปนี้นะครับผม เฮ้ย เกลือมานานมากใช่ กูเกลือกับเกมนี้มานานมากก็หวังว่าในคลิปนี้จะล้างเกลือผมได้นะครับผมอ่ะไป multi แรกเลยดีกว่าลุย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โคโนซุบะครับ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอโอ้โห ถามจริง มึงยังจะเกลือให้กูอยู่อีกเหรอ มึงก็รู้ว่ากูเกลือกับเกมมึงมานานมาก4ดาวหน้าตู้นี่คือแม่งแทบไม่ออกให้กูเลยนะเว้ยสักตัว ก็ยังจะเกลืออยู่มันยังค่ำนะครับเกมนี้ให้มันได้อย่างนี้สิวะโคโนซุบะอ่ะมันที่2นะครับ
よう
ตามนั้น
冒険者ギルド。
โอ้ ย ไม่มีดวงดวงกูไม่มีเลยไม่มีดวงเลย โอ้โหแม่งเอ้ย เรียบร้อยนะครับเกลือเรียบร้อยแล้ว
この芝。
อะไรวะอุตส่าห์เปิดดีตัวสีดาวการันตีได้เวอร์เนียตัวใหม่แต่ทำไมแคลิสไม่ออกโอ้ย
ンバー育成でレベル、スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
ให้มันได้อย่างนี้สิครับเกม กูก็เกลืออีกแล้วเนาะ ใครว่าได้ช่วยนับให้ผมหน่อยดีนะครับผมว่าผมเกลือกี่คลิปแล้วกับเกมโคโนซุบะนานมากนานมากจริงๆเอาแบบคลิปล่าสุดเลย ไม่ใช่คลิปล่าสุดดิคลิปก่อนแล้วเนี่ยที่ผมตั้งแต่เริ่ม
店の売り上げもこうあってほしいものだな。
streak เกลือเนี่ยคือแบบ แม่งคือเกลือแบบล้มทีหนึ่งคือแม่งล้มยาวเลยนะเว้ยตอนนั้นใครก็ได้ไปนับให้ผมทีว่าผมเกลือมากี่คลิปแล้วนะครับผมเกมโคโนซุบะ นับตั้งแต่ตอนที่ผมเกลือคลิปแรกนะเว้ยไอตอนที่ผมดวงดีก็คือนับหลังจากนั้นมาเลยนะครับผมช่วยนับผมให้ผมหน่อยละกัน แม่งเกลือมาเยอะแล้ว นานแล้วอ่ะกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยแม่งเอ้ยเศร้านะเนี่ย สงสัยโคโนซุบะแม่งจะเข้า
パーティー編成でメインとサブの同じキャラを。
loop เหมือนปินคอนแล้วนะครับผมเพราะว่าปินคอนเนี่ยช่วงนึงผมเกลือไปครึ่งปีแล้วนะเว้ยครึ่งปีผมเกลือปินคอนยับเลยนะครับผมแล้วผมก็หลุดออกจาก
近畿の力が顕現しそうです。みんな、
loop นรกนั้นได้
私から離れてください。
แล้วผมก็จะมาเข้า loop นรกโคโนซุบะต่ออย่างนี้นะคือแบบไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าไม่เป็นไปได้มันก็เป็นไปแล้วนะครับ เพิ่งออกจากหลุมนรกปินคอนมาได้เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมตอนนี้ผมก็มาเข้าหลุมนรกโคโนซุบะที่ผมต้องเกลือยาวมากๆเลย ก็หวังว่าในคลิปหน้าเราจะไม่เกลือกันอย่างนี้อีกนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพื่ออีกหน้านะครับสวัสดีครับ